ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โลกแห่งนิยายบทประพันธ์ของไรท์เตอร์ชานมหรือนามปากกาดวงดาวในเงาจันทร์ในเรื่องเขียนร้ายให้กลายเป็นรักตอนที่ 4 ขยับสถานะ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังและอ่านทุกครั้ง เนื้อหาทั้งหมดเกิดจากจินตนาการของผู้เขียนห้ามกระทำตามหรือลอกเลียนแบบเด็ดขาด ไม่มีเจตนาทำลายชื่อเสียงของศิลปินท่านใดและไม่มีเจตนาทำให้ศิลปินท่านใดเสียหาย เนื้อหาทั้งหมดเหมาะกับผู้ที่มีอายุ 20 ปีขึ้นไป ปีคริสตศักราช 2020 เดือนพฤศจิกายน วันที่ 10 เวลา 22:15 น.ห้องพักของพรพระพราวโรงแรมแห่งหนึ่งเขาใหญ่นครราชสีมาประเทศไทย คืนนี้อากาศครึ้มยาวนานมาตั้งแต่ช่วงเช้าแต่ฝนก็ยังไม่ได้ตกตามที่กรมอุตุนิยมวิทยาได้พยากรณ์อากาศเอาไว้ตั้งแต่ตอนเช้าตรู่ดาเล่ยังคงจดจ่ออยู่กับการอ่านนิยายของไรเตอร์คนโปรดเธอโน้ต feedback และความต้องการที่อยากจะให้ไรเตอร์เพิ่มบทของตัวละครในเรื่องให้อีก เธอคัดสรรนิยายที่ต้องการจะนำเสนอคุณพ่อได้แล้วถึง 5 เรื่องและเธอก็มั่นใจว่างานนี้เธอต้องเติบโตขึ้นไปอีกขั้นอย่างแน่นอนนิยายที่เธอเลือกมาเป็นเรื่องที่มียอดอ่านอยู่ในระดับต้นๆขององค์นิยายที่มีการติดเหรียญถึงราคาจะน้อยนิดแต่ไรเตอร์ก็คงจะดีใจและภูมิใจกับนิยายเรื่องนี้อยู่ไม่น้อยและเรื่องที่เธอคันดเลือกมามีทั้งนิยายที่สะท้อนปัญหาหรือข้อโต้แย้งทางสังคมความรักของกลุ่ม LGBTQ และแอคชั่นไซไฟและในนิยายบางเรื่องก็มีครบรสมีเรื่องสยองขวัญลึกลับพิศวงด้วยไรเตอร์คนนี้สร้างตัวละครได้โดดเด่นและน่าค้นหาในทุก ก็ตัวละครแม้กระทั่งสัตว์เลี้ยงในนั้นก็ยังอ่านไปและสามารถมองเห็นได้ว่าน้องงอเป็นสัตว์ที่มีรูปร่างลักษณะและนิสัยใจคอแบบไหนและสำหรับบางเรื่ององค์ที่มีเนื้อหาที่อ้างอิงจากชีวิตจริงก็ช่างน่าหดหู่จนดาเล่ต้องเสียน้ำตาไปกับตัวละครในนั้นและดาเล่ก็อ่านเพลินจนไม่รู้ว่าสามีคนสวยได้กลับเข้ามาในห้องและลงนั่งข้างๆเธอแล้วและกำลังจะจู่โจมเธอในทันทีด้วย
อุ๊ยตกใจหมดเลยค่ะฮือฮือฮืออย่าดีไปอาบน้ำก่อนเลยนะ
ฮึมหอมจังเลยไม่ให้จูบุนักใช่ไหมนี่แน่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 
ดาเล่ดิ้นและขยับออกเพราะเธออาบน้ำรอแบบตัวหอมฟรุ้งแล้วแต่น้ำพราวยังคงมีกลิ่นเหงื่อใครและกลิ่นของน้ำหอมของใครนักไม่รู้ปนเปกันไปจนเกือบจะฉุนแต่น้ำพราวก็จู่โจมอีกอด้วยการจักจี้ที่ระดมไปตามเอวตามพุงน้ออยของภรรยาทันทีและมันก็เป็นจุดอ่อนของเธอดาเล่ขำลั่นและพยายามดิ้นให้หลุดแต่มันก็ไม่หลุดเพราะน้ำพราวได้ล็อกตัวเธอเอาไว้ด้วยอ้อมกอดของมืออีกข้างหนึ่งแล้วและก็กระโจนทับภรรยาจากด้านหลังลงไปทั้งตัวเลยดาเล่ตัวเหลวลงทันทีเธอแทบจะจมไปกับเตียงที่เธอนอนคว่ำอยู่และเธอก็หัวเราะและหายใจแทบจะไม่ทันแล้ว เพราะน้ำพราวจู่โจมแบบรัวๆเลย
ฮ่าฮ่าฮ่ายอมแล้วยอมแล้วค่ะฮ่าฮ่าฮ่าปล่อยนะปล่อยฮ่าฮ่าฮ่า
น้ำพราวตอบกลับทันที <laughs> โอเค เขาจะปล่อย แต่หนูต้องจุ๊บเขาก่อนนะคะ
ฮ่าฮ่าฮ่าอืมอืมแต่ว่าหยุดก่อนค่ะฮ่าฮ่าฮ่าโอ๊ยปวดท้องอ่ะฮ่าฮ่าฮ่า
จูบุจูบุเขาก่อนเฮ้เฮ้ เฮ้
ฮ่าฮ่าฮ่าต้องหยุดสิโอ๊ยปวดท้องฮ่าฮ่าฮ่า
จูบุเขาป้าจูบุเขาเร็ว
หาป้าหรือตัวหยุด
อ้าวฮ่าฮ่าฮ่าเขาขอโทษติดมาจากซีนเมื่อกี้อะขอโทษครับขอโทษ
โถที่รักไปอาบน้ำก่อนค่ะนี่ตัวจะต้องเล่นเรื่องนี้อีกตั้งนานเลยนี่แล้วซีนที่ต้องถ่ายทำที่นี่ก็อีกตั้ง2 อาทิตย์เลยนะใช่ไหม
อือฮึงั้นเดี๋ยวเขาไปอาบน้ำก่อนนะ
แล้วหิวอะไรไหมคะจะกินไรไหมหนูสั่งของกินกับขนมที่ตัวชอบมาเต็มตู้เลยนะเอาไหมหนูจะเตรียมไว้ให้
อืมก็ดีนะรบกวนด้วยนะครับ
ฮืมรบกวนอะไรเล่านี่มันหน้าที่ของหนูนะไปค่ะรีบไปอาบน้ำเถอะ
ครับคุณเนี่ย
เดี๋ยวเธอรีบไปเลยนะ
ฮ่าฮ่าฮ่าแต่ยาแต่ยาแทบ
น้ำพราวเกือบแก้ไขสถานการณ์ไม่ทันเธอหลุดคำว่าป้าทั้งวันหลังจากที่นั่งนอนดูคลิปป้าช้างและคุยกับป้าช้างผ่านคลิปนั้นและก็แอบแชทไปจีบป้าช้างก่อนที่จะขึ้นมาบนห้องพักแล้วเธอรีบเข้าไปในห้องน้ำทันทีที่จริงเธอทานมื้อเย็นมาแล้ว แต่เพราะต้องการเบี่ยงเบนความสนใจของภรรยาไปเรื่องอื่นเธอจึงต้องจำใจหลอกล่อให้ภรรยาไปจัดเตรียมอาหารให้แบบนั้นและวันนี้การจีบป้าช้างก็มีความคืบหน้าไปอีกขั้นแล้วป้าช้างยอมให้ไอดีไลน์ส่วนตัวและน้ำพราวก็แอดไปและพูดคุยผ่านช่องทางนี้กับป้าช้างไปแล้ว โดยที่น้ำพราวแจ้งความประสงค์ไปว่าต้องคุยกันทางนี้เพื่อความสะดวกของน้ำพราวเองและน้ำพราวได้ติดต่อเรื่องงานเสริมให้ป้าช้างเอาไว้แล้วด้วยเป็นงานด้านเอกสารที่ป้าช้างถนัดและถ้าไม่บอกไปแบบนี้ป้าช้างจะไม่อมให้ติดต่อทางช่องทางนี้เลยนี่ป้าช้างก็เล่นตัวและเข้าถึงยากเลยซะจริงๆกว่าจะหลอกล่อได้เล่นเอาน้ำพราวว่าถึงกับกุมขมับแต่ด้วยความที่น้ำพราวรู้จุดอ่อนของเธอในเรื่องงานเลยต้องใช้เรื่องนี้เป็นข้ออ้างน้ำพราวไม่ต้องการให้ป้าช้างทำงานใดๆอีกแล้วนอกจากงานเขียนที่เธอรักเพราะน้ำพราวกำลังจะเดินตามแผนการที่วาง เอาไว้ต่อคือจะไปพบป้าช้างหลังจากที่จีบจนเป็นแฟนออนไลน์ให้จบก่อนและจะแอบเลี้ยงดูเธอแบบจริงจังน้ำพราวตั้งใจเอาไว้แบบนี้น้ำพราวต้องการมีโลกสองใบและเธอก็เชื่อมั่นว่าเธอจะบริหารจัดการได้ ในขณะเดียวกันโต๊ะทำงานของป้าช้างบ้านพี่ชาย หญิงแก่ที่ยังคงนั่งเครียดกับความรู้สึกผิดในสิ่งที่ได้ตัดสินใจกระทำลงไปแล้วเธอกลับมาหวนคิดว่าคนที่ไม่ยอมเปิดเผยหน้าหรือตัวตนที่แท้จริงเลยแต่กลับมาบอกว่าชอบพอและรักเธอเหลือเกินและก็พร้อมที่จะเข้ามาพบเธอและสู่ขอเธอถึงที่บ้านหลังนี้พร้อมทำทุกอย่างให้เธอได้มีชีวิตที่ดีขึ้นป้าช้างไม่ได้เชื่อในคำบอกกล่าวนี้เลยจนกว่าจะได้พูดคุยกันจริงๆแบบเจอตัวจริงๆแต่ที่เธอตัดสินใจให้ไอดีไลน์ไปนั้นเพียงเพราะต้องการติดต่อเรื่องงานต่อเพราะถ้ามีงานทำเพิ่มเธอจะได้มีรายได้ที่มากขึ้นและถ้าเขาจะหลอกลวงเธอถ้าเธอจับไอ เธอจะบล็อกไปในทุกช่องทางก็เพียงเท่านั้น ส่วนถ้าจะตามมาทำร้ายร่างกายถึงที่บ้านมันก็ดีเหมือนกันเพราะเธอก็อยากจะรู้แล้วว่าคนที่มาทำให้เธอหวั่นไหวและใจสั่นในระยะเวลาอันสั้นนี้คือใครกันเธอตัดสินใจที่จะเสี่ยงกับความสัมพันธ์แบบนี้อีกครั้งและเธอได้แต่ภาวนาว่าขอให้อย่าโชคร้ายจนเกินไปขอให้อย่าถึงกับต้องแลกด้วยชีวิตของเธอด้วยเถิด ป้าช้างไล่อ่านข้อความแชทของคุณหมูอีกครั้งเธอไปไล่อ่านตั้งแต่ต้นที่เคยคุยกันในครั้งแรกเลยคุณหมูคนนี้บอกว่าตัวเองโสดสนิทและเพิ่งโดนเทโดนทิ้งมาเหมือนกับเธอเลยและก็คุยมาเรื่อยๆคุณหมูมีเรื่องไม่สบายใจมาปรึกษาเธอตลอด และจะปรึกษาเรื่องน้องผู้หญิงคนหนึ่งอยู่เสมอแต่ก็บอกว่าคือน้องสาวคุณหมูจะเอาเรื่องที่น้องสาวงอนและทะเลาะกับแฟนมาให้ป้าช้างช่วยหาทางออกในแนวคิดของป้าช้างเสมอและทุกครั้งที่น้องสาวของคุณหมูคืนดีและเคลียร์ใจกับแฟนได้แล้วคุณหมูเองก็จะแชทมาขอบคุณป้าช้างเสมอเช่นกัน และในที่สุดคุณหมูก็ได้พิมพ์ความในใจและความรู้สึกที่มันได้ก่อตัวขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่นั้นทั้งคุณหมูและตัวป้าช้างเองต่างก็ไม่เคยรู้แต่คุณหมูอยากให้ป้าช้างลองเปิดใจให้กับคนอายุรุ่นลูกคนนี้หน่อยนี่ป้าช้างอยู่ในวัยที่เป็นแม่เป็นป้าคุณหมูได้จริงๆเลยนะแต่คุณหมูกลับมาขอเธอเป็นแฟนเป็นคนรักซะงั้นและก่อนหน้านั้นป้าช้างก็ได้ปฏิเสธไปแล้วเพราะไม่มีทางเชื่อและไม่คิดว่ามันจะเป็นไปได้เด็ดและล่าสุดป้าช้างเองก็สารภาพไปว่าก็รู้สึกหวั่นไหวกับคุณหมูจริงๆและก็รู้สึกเพียงแค่คนเดียวด้วยป้าช้างเธอเป็นคนพูดตรงๆและไม่ได้ต้องการให้ใครต้องมารับผิดชอบกับความรู้สึกของเธอเลยแม้กระทั่งคุณหมูเองป้าช้างบอกว่ามันก็ชอบแหละแต่มันแปลกๆเพราะยังไม่เคยเจอกันเลยป้าช้างคิดว่าป้าช้างคงจะอ่อนแอและหวั่นไหวไปเองคงจะคิดไปเองข้างเดียวซึ่งเป็นปกติของคนที่โดนทิ้งและต้องการที่พักทางใจป้าช้างได้กล่าวขอโทษคุณหมูไปและขอให้มองข้ามไปเพราะป้าช้างจะจบความรู้สึกนั้นไปเองจะจัดการเองและถ้าคุณหมูไม่จี้ถามไม่กดดันเธอก็จะไม่มีวันบอกเด็ดขาดเพราะมันไม่เหมาะสมเลยในความคิดของเธอ น้ำพราวใช้ข้อความและรูปประโยคที่กดดันจนป้างช้างต้องยอมรับว่าก็หวั่นไหวไปแล้วแต่ก็กำลังจัดการกับความรู้สึกของเธออยู่และคุณหมูไม่ต้องไปกังวลกับเธอหรอก แต่มันกลับทำให้คุณหมูรุกจีบเธอหนักเข้าไปอีก และในท้ายที่สุดคุณหมูกลับขอให้เธอหยุดความสัมพันธ์แฟนออนไลน์นี้ไว้ที่คุณหมูเพียงคนเดียวและขอโอกาสให้ได้เป็นเพียงแค่คนเดียวที่ป้าช้างจะหวั่นไหวด้วยคุณหมูออกคำสั่งห้ามป้าช้างไปสานสัมพันธ์ต่อกับใครอีกเด็ดขาดซึ่งป้าช้างก็บอกตรงๆว่าอึดอัดและก็กลัวว่าคุณหมูจะเสียเวลาโดยเปล่าประโยชน์แต่คุณหมูจะขอพิสูจน์เองและทุกการหว่านล้อมของคุณหมูมันทำให้ป้าช้างตัดสินใจว่าจะลองเสี่ยงดูถ้ามันจะล้มเหลวอีกก็ต้องก้มหน้ายอมรับมันแต่ป้าช้างจะเน้นคุยเรื่องงานก่อน10 นาทีต่อมาคนที่กำลังอาบน้ำได้แอบไลน์ไปหาแฟนออนไลน์ของเขา และนี่คือบทสนทนาทางไลน์ของคุณหมูและป้าช้าง
ที่รักยายบ้องทำไรอยู่จ๊ะ
หืมจะมาที่รักอะไรก่อนคุณยังไม่มีสิทธิ์ค่ะ
อ้าวพูดแบบนี้เขาเสียใจนะ
เฮ้อถ้าจะเอาแต่ใจมากขนาดนี้เอาไว้ค่อยคุยวันหลังนะคะป้าจะทำงานอะ
เดี๋ยวสิคะแค่จะมาบอกฝันดีอะเข้านอนได้แล้วนะ ไม่ต้องทำงานหนักแล้วบอกแล้วไหมว่าจะไปขอเร็วๆนี้อันนี้ถ้าป้าตกลงตอนนี้เขาจะไปหาป้าเลยในวันพรุ่งนี้นะเอาเลยไหม
ฮะมันจะไม่เร็วเกินไปหน่อยหรือคุณควรจะไปพบแพทย์นะคะหรือไปหาพระไปสะเดาะเคราะห์ล้างซวยค่ะถึงป้าจะไม่ได้ทำของใส่คุณแต่คุณน่าจะเคราะห์หนักถึงได้มามัวเมาอะไรที่ไร้สาระกับป้าแบบนี้
ฮ่าฮ่าฮ่าบ้องยังไงก็ยังนั้นตกลงเอาไงเอาเลยนะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปหา
ฮะไม่ได้ค่ะเรายังไม่พร้อมเรา
กลัวเหรอ
ก็ปกติปานี่นึกว่าละครปาหิหรือนิยายที่โคตรจะเบียวแล้วนะมันเวอร์เกินอะ
ฮ่าฮ่าฮ่าแล้วอยากจะพิสูจน์ดูไหม
ไม่เอาอะเรายังอยากมีชีวิตอยู่ต่อค่ะยังไม่อยากอกหักและไม่อยากคิดว่าจะไม่อยากอยู่บนโลกใบนี้ต่อไปแล้วอะและคุณอย่ามาหลอกลวงเรานักเลยมันจะเหนื่อยเปล่าๆเอานะ
อย่าพูดแบบนี้อีกนะงั้นพรุ่งนี้เจอกัน
หาแต่ไม่กลัวหรอกเพราะคุณไม่รู้หรอกว่าป้าอยู่ที่ไหน
มามาสินะฮึฮึ ฮึ
เฮ้ยน่ากลัวอะอย่าเล่นอะไรแผลงๆนะเราแก่แล้วเราขอละ
เจอกันพรุ่งนี้ค่ะที่รัก
หาเดี๋ยวก่อนนะ
น้ำพราวไม่สนใจกับข้อความที่ป้าช้างปฏิเสธและอีโมจิที่เด้งรัวๆใดๆแล้วเธอตั้งใจปิดจบเรื่องนี้ให้ไวที่สุดเพราะเธอมีโอกาสอยู่ที่นี่อีกเพียงแค่ไม่กี่วันแล้วส่วนดาเล่จะอยู่กับน้ำพราวที่นี่อีกเพียงแค่2วันและหลัดงอจากนั้นดาเล่ต้องไปถ่ายละครที่ญี่ปุ่นเกือบ2อาทิตย์ที่จริงน้ำพราวก็มี plan ว่าจะตามไปเซอร์ไพรส์แต่น้ำพราวได้เพิ่ม plan ในใจขึ้นมาอีกคือน้ำพราวจะพาแฟนอีกคนไปเที่ยวด้วยกันอย่างลับๆแฟนที่ยังนั่งวีลแชร์อยู่แต่เห็นแล้วว่าป้าช้างได้ฝึกใช้ไม้พยุงเดินแล้วและมันก็ไม่ยากหรอกเพราะน้ำพราวจะหาพี่แม่ณบ้านไปดูแลป้าช้างอีกคนและจะให้พี่แม่บ้านคนนั้นแหละที่จะเป็นคนจัดการแทนเธอทุกอย่างจนกว่าจะได้ไปเจอกันที่ญี่ปุ่นและต้องงอเป็นพี่สมรเท่านั้นส่วนคนที่จะมาทำหน้าที่แทนพี่สมรคงต้องไปคัดสรรกันใหม่ยกใหญ่หรืออาจจะเป็นพี่สมรคนเดียวที่ต้องวิ่งวุ่นวายให้ได้ทั้งหมดแต่ไม่มีใครที่ไว้ใจได้แล้วนี่ก็คงต้องเอาแบบนี้ไปก่อน40 นาทีต่อมาโต๊ะอาหารในห้องพักของพรพระพราว ดาเล่เวฟอาหารให้สามีไว้หลายๆอย่างเพราะน้ำพราวไม่ได้บอกว่าจะกินอะไรดาเล่จึงเลือกเกี๊ยวน้ำสปาเกตตี้แล้วก็มีขนมและผลไม้อีก2อย่างที่เธอสั่งแบบพร้อมทานมาแล้ว และก็เป็นครั้งแรกที่น้ำพราวอาบน้ำนานมากๆซึ่งดาเล่ก็คิดและตัดสินใจเอาเองว่าวันนี้น้ำพราวคงจะเจอศึกหนักงานหนักงานหินมาแน่ๆเธอจึงไม่ได้ใส่ใจในความผิดปกตินี้มากนักและมันก็ดีซะอีกเพราะปกติดาเล่จะบอกให้น้ำพราวอาบน้ำให้พิถีพิถันขึ้นหน่อยดีแล้วที่น้ำพราวเชื่อฟังและปฏิบัติตามที่เธอบอกกล่าวบ้างแล้ว
ว้าวน่ากินจังเลยกลิ่นหอมฉุย
คนเจ้าเล่ห์ไปสูดดมอาหารนุ่นไม่ใช่มาสูดดมกลิ่นตัวหนูฮือฮือฮือ
แต่คนนี้น่ากินกว่าอาหารนี่ค่ะขอชื่นใจก่อนกินข้าวสักหน่อยไม่ได้เลยเหรอ
ฮือฮือฮือไปกินให้เสร็จก่อนเถอะค่ะแล้วกว่าอาหารจะย่อยอีกกว่าจะเข้านอนอีกนะ
ก็ไม่เห็นเป็นไรนี่คะเพราะพรุ่งนี้เขาตื่นสายได้แต่ก็จะไปก่อนเวลาสัก2 ชั่วโมงอยู่แหละขี้เกียจฟังยายริกาบน
งั้นก็นั่งลงกินดีๆค่ะมาค่ะหนูจะช่วยบริการป้อนให้เอาไหม
ว้าวเซอร์ไพรส์ที่สุดแต่ก็ใจฟูสุดๆว้าว
สงสัยว่าจะอดเพราะแซวแรงเกินไปแล้วนะฮ่าฮ่าฮ่า
อ้าวหุยไม่ได้พูดแล้วต้องคำมาป้อนเขาเลยนะฮ่าฮ่าฮ่า
ดาเล่ นั่งลงดีๆ คนเขาอุตส่าห์จะสวิตแบบในนิยายไรเตอร์ชานมซะหน่อย น้ำพราว หืม ไรเตอร์ชานมเหรอ นี่ที่รักเลือกนิยายของเขาเหรอ เล่ อือฮึ นี่หนูอ่านจนตาแฉะแล้วนะ แถมยังจำได้ตั้งหลายเรื่องแล้วก็หลายๆตัวละครด้วยค่ะ คุณไรเตอร์นี่ก็น่ารักมากๆนะคะ เพราะหนูเคยแชทไปคุยกับเขาอ่ะ เขาน่ารักจริงๆนะ น้ำพราว อ้อ งั้นก็ป้อนสามีได้แล้วค่ะ แล้วพอกินเสร็จเราจะไปย่อยอาหารกันต่อบนเตียง <laughs> ดาเล่ เป๊ะเลย นี่ตัวก็อ่านเรื่องนี้อยู่หรอ น้ำพราว หืม เปล่านะ แต่จะทำจริงๆค่ะ <laughs>
นิสัยคนบ้าอะไรชอบทำให้หนูเขินอะไร เขิน
ฮ่าฮ่าฮ่าแล้วตกลงเขาจะได้กินตอนไหนเนี่ยฮ่าฮ่าฮ่า
อะเดี๋ยวเป่าก่อนครับแบบนึง
อาม
วันต่อมาเวลา 15:15 น.ห้องรับแขกบ้านพี่ชายของป้าช้าง
ไม่จริงไม่ใช่ไม่เชื่อเด็ดขาดไม่ใช่ไม่จริงไม่จริงใช่ไหม
ป้าช้างอุทานด้วยแววตาที่ตื่นตระหนกเธอนั่งอยู่บนวีลแชร์และกำลังไสมาที่หน้าประตูบ้านแต่ก่อนที่จะเปิดออกไปภาพที่เธอมองผ่านมุ้งลวดประตูบานใหญ่มันทำให้เธอตกตะลึงและอึ้งจนนึกว่านี่ไม่ใช่เรื่องจริงข้อความในไลน์ของคุณหมูคือคุณหมูได้เดินทางมาถึงหน้าบ้านแล้ววะและก็ยืนรออยู่อีกฝั่งของประตูรั้วบ้านพร้อมเจ้าหมาและเจ้าแมวเพื่อนรักของป้าช้างแล้วคุณหมูสวมหมวกแก๊ปสีดำสวมแว่นกันแดดสีชาไม่ได้สวมแมสสวมเสื้อเชิ้ตสีขาวแขนยาวและพับแขนเสื้อขึ้นจนถึงศอกสวมกางเกงยีนสีซีดสวมรองเท้าแตะช้างดาวที่ชื่นชอบและหิ้วถูก งอขนมที่ป้าช้างเคยบอกว่าชอบทานมากๆในสมัยก่อนทุกอย่างเป็นจริงตามนั้นทั้งหมดและคุณหมูกำลังตะโกนเรียกเธอเพราะไม่อยากให้ใครผ่านมาเห็นและคุณหมูจอดรถไกลมากๆเธอเดินมาด้วยอาการเหงื่อตกและกระหายน้ำเพราะวันนี้แดดแรงมากๆและป้าช้างเธอกำลังช็อกเพราะเธอจำได้ดีว่าใบหน้าแบบนี้รูปร่างแบบนี้อากัปกิริยาแบบนี้คือใครนี่ไม่ใช่เรื่องจริงใช่ไหมป้าช้างกำลังความดันขึ้นและจะเป็นลมและเธอกำลังจะหมุนไขกลอนประตูมุ้งลวดบานใหญ่แต่มือดันสั่นและอ่อนแรงลงเธอกำลังจะวูบและเป็นลมในขณะที่คนรอก็รออย่างใจจดใจจ่อเจ้าหมาก็ยืนกระดิกหางสุดฤทธิ์เจ้าแมวก็ป้วนเปี้ยนพันแข้งพันขาคุณหมูอยู่ตลอดและแสงแดดก็ร้อนแรงแผดเผาคนที่ยืนรอนอกบ้านให้เหงื่อไหลคลายย้อยเต็มไปหมด โปรดติดตามตอนต่อไป ขออภัยในบางเนื้อหาที่ไม่สามารถนำออกมาเผยแพร่ในช่องทางนี้ได้โปรดติดตามอ่านได้ที่ลิงก์ในคอมเมนต์ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังรวมถึงอ่านงานของเราด้วยค่ะ